สวัสดีครับ ผมหมอทิมนะครับสำหรับพอดแคสต์สุขภาพดีใน 3 นาทีในวันนี้ หลายๆคนคงจะเคยสัมผัสประสบการณ์อันแสนเจ็บปวดที่เหมือนกล้ามเนื้อจะหลุดออกมาจากกระดูกกับคำสั้นๆที่เรียกว่าตะคริว และวันนี้ผมก็จะมาเผย 6 สาเหตุนะครับที่พอจะเป็นไปได้ของอาการตะคริว และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างของการลดน้ำหนัก คุณมีโอกาสเป็นตะคริวสูงขึ้นมากถึง 30% เลยนะครับ สาเหตุข้อแรกนั่นก็คือในเรื่องของการขาดแร่ธาตุ แร่ธาตุที่มีความสำคัญมีด้วยกัน 3 ตัว ตัวแรกที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของแมกนีเซียม ตัวที่ 2 ก็คือโซเดียม ตัวที่ 3 ก็คือโพแทสเซียม แร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยนะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการคลายตัวของกล้ามเนื้อ แมกนีเซียมในอาหารเรามักจะพบได้ในน้ำต้มซุปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซุปผัก ซุปจากเนื้อสัตว์ หรือว่าซุปกระดูก ดังนั้นเวลาที่คุณทานอาหารเสร็จ ให้คุณซดน้ำซุปเข้าไปด้วยเพื่อที่จะชดเชยแมกนีเซียมตรงนี้นะครับ ในส่วนของโซเดียมนั้น การใช้น้ำที่เรียกว่า salt water ก็คือการเอาเกลือชมพูมาผสมในโหลนะครับประมาณ1ใน4แล้วก็ใส่น้ำให้เต็ม แช่อิ่มทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมง แล้วนำน้ำผสมกับน้ำเปล่า แล้วเราก็จิบรองวัน ก็จะสามารถช่วยชดเชยโซเดียมที่เสียไปได้ครับ ส่วนโพแทสเซียมก็จะพบมากในอะโวคาโด ผักโขม แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับในคนที่มีเรื่องโรคไตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ข้อที่2นะครับ นั่นก็คือการที่คุณทานน้ำน้อยจนเกินไป หรือทานน้ำมากจนเกินไป การทานน้ำน้อยจนเกินไปก็จะทำให้การหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับทำได้ไม่ดี ในทางตรงข้าม ถ้าคุณทานน้ำมากจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทานน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะครับ จะทำให้เลือดของคุณเจือจาง แล้วก็นำไปสู่สภาวะของการเป็นตะคริวได้ครับผม สาเหตุที่3นะครับก็คือคาเฟอีนนะครับ คาเฟอีนเนี่ยนะครับเราพบในกาแฟเนาะในชาต่างๆ ซึ่งการที่เราทานคาเฟอีนก็จะทำให้เราปัสสาวะบ่อย ซึ่งการปัสสาวะบ่อยตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เราสูญเสียแร่ธาตุต่างๆนำไปสู่การเป็นตะคริวได้ครับผม จริงๆไม่ได้มีแค่คาเฟอีนนะครับ ก็มียาขับปัสสาวะต่างๆอีกด้วย ที่หลักการทำงานคล้ายๆกับคาเฟอีน และข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือปัญหาที่เกิดที่กล้ามเนื้อโดยตรง โดยเฉพาะในคนที่เพิ่งกลับมาออกกำลังกายใหม่ๆ ในคนที่อยู่ในท่าเดิมนานๆ ในคนที่กล้ามเนื้อขาดความยืดหยุ่น หรือว่ามีการใช้งานแบบต่อเนื่องนานๆ หรือแม้กระทั่งการที่คุณออกแรงทีเดียวแบบเยอะมากๆ และการป้องกันก็คือคุณควรที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ และกล้ามเนื้อของคุณก็จะเริ่มปรับตัวได้เอง จบไปแล้วนะครับสำหรับ 4 สาเหตุของการเป็นตะคริว คุณชอบสาระดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ผมหมอทิมขอไปก่อน สวัสดีครับ